สนับสนุนโดย Gigabyte
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา it-reborn เมย์ยังอยู่นะคะ หลายๆคนถามเลย เอ้า นี่ยังอยู่อีกเหรอ อยู่สิ จะให้ไปไหนล่ะคะ เนี่ยต้องขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจเลยนะคะ เพราะผู้กำกับเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเทปแรกไม่มีคนมาคอมเมนต์นะ โดนเปลี่ยนตัวพิธีกรแน่ พอพูดงี้ปุ๊บเทปนี้เงียบกิ๊บ มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าค่ะ ปัญหาโลกแตกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เวลาที่เราจะยกเครื่องใหม่ หรือว่าจะอัปเกรดเครื่องเก่าเราจะใช้อะไรเป็น Drive CD ระหว่าง Hard Disk หรือ SSD แน่นอนว่าถ้าเราอยากได้ความจุเยอะๆ อยากได้พื้นที่ในการลง Windows ลงโปรแกรมลงเกม เราก็ต้องเอนเอียงไปทางฝั่ง Hard Disk แต่ Hard Disk เองเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งในเรื่องของระบบการทำงานที่เป็นจานหมุนค่ะ เพราะว่ามีเรื่องของรอบการหมุน sector ต่างๆ มาเป็นเงื่อนไขในการทำงาน Hard Disk เนี่ยเวลามันจะเริ่มทำงานได้นะ มันจะต้องรอรอบในการหมุนก่อนพอได้รอบที่กำหนดแล้วมันถึงจะเริ่มทำงาน แล้วก็ยังมีเรื่องของการกระจายกันของข้อมูลอีก เพราะเวลาเราเขียนหรือว่าเราอ่านข้อมูลจริงๆเนี่ย มันไม่ได้เรียงกันไปเป็น 1 2 3 4 แต่ว่ามันอาจจะเป็น 1 2 แล้วไป 8 9 เลย ซึ่งหัวอ่านมันก็ต้องใช้เวลาค่ะในการที่จะอ่านข้อมูลเหล่านั้น เพราะถ้ามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ มันก็ต้อง เอ๊ะ งั้น SSD ก็ดีกว่าสิ เพราะว่ามันเป็นระบบ NAND Flash ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้เลย แต่ SSD ที่มีความจุสูงๆ ราคาก็จะสูงตามค่ะวันนี้เมย์ก็เลยมี SSD ตัวหนึ่งจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักค่ะ เชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์ได้ทั้งในเรื่องของความจุ ความเร็วในการเข้าถึงข้อมูล รวมไปถึงราคา กับตัวนี้เลย Sandisk SSD Plus 240 GB จริงๆแล้วค่ะ SSD รุ่นนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ขนาดไล่มาเลยตั้งแต่ 120 240 ไปจนถึง 480 GB ค่ะ แต่ในบ้านเรานะคะจะมีขายแค่ 2 ขนาดก็คือ 120 และ 240 ค่ะ ความเร็วในการอ่านนะเท่ากันเลย 520 เมกะไบต์ต่อวินาที แต่ความเร็วในการเขียนจะต่างกันอยู่นิดหน่อยค่ะ ขนาด 120 ความเร็วในการเขียนจะอยู่ที่ 180 แต่ขนาด 240 จะอยู่ที่ 350 เมกะไบต์ต่อวินาทีค่ะ เรามาดู SSD ข้างในกันเลย แต่ถ้าให้เดานะ มันต้องเหมือนหน้ากล่องนี่แมน แกะกล่องออกมาค่ะ SSD ก็จะอยู่ในกล่องกันกระแทกแบบนี้ หยิบออกมาเลย และนี่ค่ะยังมีอุปกรณ์ bundle ด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู SSD กันก่อน วัสดุที่ใช้ค่ะ Sandisk เลือกเป็นพลาสติกสีดำด้าน ซึ่งผิวสัมผัสนะคะ ก็จะออกด้านๆนิดนึง ตรงกลางค่ะก็จะมีสติกเกอร์ระบุชื่อรุ่น แล้วก็ชื่อยี่ห้อค่ะ มาดูข้างหลังกันบ้าง ก็จะมีฉลากระบุไว้นะคะ เป็นข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น serial number สัญลักษณ์มากมาย ที่ก็เปรียบเหมือนกับมก.บ้านเราแหละ ชื่อยี่ห้อนะคะ ความจุ แล้วก็การเชื่อมต่อแบบ SATA ค่ะ 6 Gigabit per sec และนี่ค่ะ พอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ จะมี SATA และ SATA Power ค่ะ ในส่วนของการติดตั้งนะคะ ถ้าอยากจะติดตั้งจากทางข้างล่าง ก็ใช้รูน็อตตัวนี้สี่รูได้เลย แต่ถ้าอยากติดตั้งจากด้านข้างค่ะ เขาก็มีมาให้เหมือนกัน นี่นะคะสี่รู SSD รุ่นนี้ค่ะ หนาแค่ 7 มิลลิเมตรเท่านั้น น้ำหนักก็แค่ 33 กรัมค่ะ เห็นเล็กๆ บางๆ แบบนี้นะคะ อาจจะดูเหมือนไม่แข็งแรง แต่จริงๆ แล้วข้างในเนี่ยมันเป็นโครงอลูมิเนียมค่ะ ปลอดภัยหายห่วง เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ bundle กันบ้างดีกว่าค่ะ มาเริ่มที่ตัวนี้กันก่อนเลยค่ะ Sandisk SSD Dashboard แผ่นนี้มีไว้ทำไม ก็มีเอาไว้เพื่อเตือนความจำค่ะ ว่าให้เราเข้าไปลงทะเบียน Product แล้วก็ Activate ตัวรับประกันของเรา และที่สำคัญนะคะ ให้เราเข้าไปดาวน์โหลด Dashboard ตามลิงก์นี้เลยค่ะ ซึ่ง Dashboard เนี่ยก็เป็นซอฟต์แวร์หนึ่งจากทาง Sandisk นะคะ ที่จะช่วยให้เราสามารถติดตามสถานะการทำงานของ SSD ได้แบบเรียลไทม์เพราะว่ามันสามารถที่จะมอนิเตอร์ข้อมูลเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว เปอร์เซ็นต์ในการใช้งาน อุณหภูมิ เฟิร์มแวร์เวอร์ชัน การแบ่ง Disk Partition หรือการรายงานความผิดพลาดต่างๆ ค่ะ มาต่อกันที่สมุดคู่มือการรับประกัน และสุดท้าย ฐานรอง SSD ตัวฐานรองเนี่ยหลาย ๆ คนใช้ผิดนึกว่าเอาไปรอง SSD แล้วก็ไปตั้งในเคสจริง ๆ แล้วไม่ใช่นะคะ มันเอาไว้ใช้สำหรับ external block ค่ะ เห็นรูปร่างหน้าตากันไปแล้ว แต่ประสิทธิภาพเนี่ยต้องลองมันถึงจะรู้ เซ็ตเครื่องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะสำหรับโปรแกรมที่เราจะใช้ทดสอบกันในวันนี้ค่ะ คือโปรแกรม Crystal Disk Mark 5 มาดูกันดีกว่าว่าค่าที่เขาเคลมไว้กับผลที่ได้มันจะเท่ากันหรือเปล่า มาดูกันเลย และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าโปรแกรมตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่า setting กันก่อนนิดนึง วันนี้นะคะเมย์จะเลือก test เขาไว้ที่ 5 ครั้ง ขนาดของข้อมูลเนี่ยจะอยู่ที่1 GB และนี่ค่ะ drive ที่ใช้ทดสอบวันนี้ก็จะมีแค่ drive เดียวก็คือ drive C นะคะ แล้วก็ใช้ไปแค่ 10% เพราะว่าลงแค่ Windows กับโปรแกรมนี้ไว้เท่านั้นค่ะ มาเริ่มกันเลย ในส่วนของค่า sequential read write นะคะ หน่วยของมันเนี่ยจะอยู่ที่เมกะไบต์ต่อวินาที เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวตัวเลขเนี่ยมันจะวิ่งทดสอบไปเรื่อยๆ ตั้งแต่1/5 ไปจนถึง5/5 เราก็จะได้ค่าที่เสถียรที่สุดค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผลที่ได้นะคะจะออกมาอยู่ที่ 507.9 เมกะไบต์ต่อวินาทีค่ะ แล้วก็ในส่วนของค่า write นะคะ เริ่มแล้วค่ะ ก็จะวิ่งลักษณะเดียวกันเลยก็คือ1/5 ไปจนถึง5/5 ค่ะ โอเค มาละค่า write ก็จะอยู่ที่ 372.9 เมกะไบต์ต่อวินาทีค่ะ ค่า write มีเซอร์ไพรส์ค่ะ เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นจากค่าที่เราเคลมไว้พอสมควรเหมือนกันนะคะ จาก 350 เนี่ยขึ้นมาเป็น 372.9 ไม่ธรรมดาค่ะ แต่ในส่วนของค่า read เองเนี่ยก็หย่อนลงมานิดหน่อยจาก 520 มาเป็น 507.9 แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ค่ะอีกอันนึงก็คือค่า 4K read write นะคะ เขาไม่ได้เคลมมา แต่ว่าวันนี้เมย์จะทดสอบให้ดู มาดูกันเลยค่ะ setting ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะคะ เริ่มเลยค่ะ สำหรับค่า 4K read นะคะ จะอยู่ที่ 5,215.3 IOPS ค่ะ ในส่วนของค่า write นะคะ ก็จะอยู่ที่ 28,088.6 IOPS ค่ะ ในส่วนของค่า 4K read write ที่ได้ออกมาค่ะ ค่า read เนี่ยก็ถือว่ายังค่อนข้างต่ำอยู่ ส่วนค่า write เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้เนาะสำหรับการ random 4K ทีนี้เวลาเราทำงานจริงๆเนี่ยเราไม่ได้แค่จะทำงานเดียวที่มันไม่มีความซับซ้อน แต่เราอาจจะต้องทำงานที่ปริมาณงานเยอะๆ ใช้ thread เยอะๆ มีคิวรออยู่เยอะๆ เดี๋ยววันนี้เมย์จะทดสอบแบบนั้นให้ดูค่ะว่าผลที่ได้เนี่ยมันจะแตกต่างกันไหมกับค่า standard แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมา setting กันก่อน ก็มาที่นี่กันเลยค่ะ Q and Thread วันนี้เมย์จะทดสอบแบบนี้เลย 16 Q 10 Thread นะคะ ทั้งแบบ Random แล้วก็ Sequential นะ อ่ะ สังเกตนี่ตรงนี้จะเปลี่ยนแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์ทดสอบ Sequential ก่อนเลย สำหรับค่า read นะคะจะอยู่ที่ 284 ค่า write เนี่ยจะอยู่ที่ 405.7 เดี๋ยวมาทดสอบ 4K read write กันอีกตัวหนึ่ง ค่า read นะคะจะอยู่ที่ 4060.1 IOPS ค่ะ ส่วนค่า write เนี่ยก็จะอยู่ที่ 73,799.3 IOPS ค่ะ ก็ได้เห็นผลทดสอบกันไปแล้วค่ะของเจ้า SSD ตัวนี้ แต่เวลาที่เราไปใช้งานจริงๆเนี่ยคงไม่มีใครมานั่งเทียบหรอกว่าเฮ้ยมัน read มัน write ได้เท่ากับที่เขาเคลมไว้ไหม สุดท้ายอะค่ะมันก็จะเป็น feeling ล้วนๆเลยว่าเราเวลาเราใช้งานแล้วเนี่ยมันตอบสนองเราได้ทันท่วงทีหรือเปล่า ซึ่งตัวนี้จากที่เมย์ทดสอบนะคะ เชื่อเลยว่าถ้าซื้อไปทำงานไปเขียนอ่านข้อมูลซ้ำๆตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ และที่สำคัญราคายังไม่แรงด้วยไม่เกิน 2,900 บาทค่ะ หลายๆร้านมีขาย แล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Gigabyte AMD Thermaltake และ Philips ที่ส่ง Test Bed มาให้เรา และก็ต้องขอขอบคุณ Sandisk ที่ส่ง product มาให้เรารีวิวนะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยค่ะ ผ่านทั้งช่องทาง www.it-reborn.com และ Facebook Fanpage มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารทางด้าน IT ด้วยกันนะคะ สุดท้ายนี้เมย์และทีมงาน it-reborn ต้องขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีอะไรมาให้ชมกัน อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ เทปแรกที่ผ่านมาค่ะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเต็มเลย บอกอุ้ยพูดเร็วอย่างงู้นอย่างนี้เป็นฮิปฮอปปะเนี่ย จริง ๆ แล้วอ่ะเมย์เป็นฮิปฮอปมาก่อนนะมีเพลงที่ติดชาร์ตด้วยนี่ นึกไม่ออกเดี๋ยวร้องให้ฟังฮิปฮอปฮิปฮอปนวลน้องนั้นมาเมื่อไหร่ทำไมไม่ทักไม่ทายหรือจำไม่ได้ว่าฉันชื่อฮิปฮอปกิ้งกิ้ง